ก็มีมาก ที่มาด้วย ก็ จำเป็นจะได้ปารภ ในสิ่งที่ควรปารภบ้าง ตามสติกำลัง เพราะ ทรงเห็น ลูกเล็กเด็กแดงที่ยังไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรก็มีมาก พวกคนหนูทั้งหลายตั้งใจฟังให้ดีเนอะ หลวงปู่จะปารภอะไรให้ให้พวกคุณหนูฟัง พวกคุณหนูจงตั้งใจฟังให้ดี
ตบมือสนุกลูกมือคนนี้
พระบรมศาสดา ซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สั่งสอนพวกเราทั้งหลาย มาตาปิตุปัฏฐานะ เอตมังคลมุตตมัง คุณของพระบิดามารดามีมาก ไม่ให้ลบหลู่บุญคุณองค์องค์ท่าน ให้รู้จักพระคุณท่าน ให้บอกง่ายให้สอนง่าย คุณของพระ บิดาพระมารดา เปรียบเหมือนคุณพระอรหันต์ เมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าชราการจงเลี้ยงท่าน อย่าให้อดและทดใจ ด้วยชนกชนนีมีพระเดช ได้ปกเกตเกษามาจนใหญ่ อุ้มอุทรป้อนข้าวเป็นเท่าไร หมายจะได้พึ่งพาธิดาดวง ถ้าเราดีมีจิตอุปถัมภ์กุศลล้ำเลิศเท่ากับภูเขาหลวง จะปรากฏยศยิ่งสิ่งทั้งปวงจนกว่าจะล่วงลุถึงซึ่งพระนิพพาน มีพระภิกษุองค์หนึ่ง บวชมาแล้ว เป็นกังวลกับบิดามารดา ไม่ได้สมาธิไม่ได้สมาบัติอะไรกับเพื่อน เพราะมัวเป็นกังวลกับบิดามารดา เมื่อได้อาหารมาไปบิณฑบาตได้อาหารมาเล็กน้อย วันนั้นไม่ฉัน ก็เลยให้คุณพระบิดามารดาเสียหมด ถ้าวันไหนได้มาก ก็จึงฉัน เหตุไฉนจึงทำอย่างนั้น เพราะเห็นว่าพวกที่อยู่ทางฆราวาส การดูแลบิดามารดาไม่เป็นธรรมเท่าที่ควร ท่านนึกสังเวช ท่านก็เลย เราคงมีสิทธิ์คนหนึ่งแม้เราบวชมาเราก็ต้องมีสิทธิ์ท่านพูดอย่างนี้ท่านนึกอย่างนี้ พระองค์นั้น เมื่อได้ผ้าเหลือง ผ้าเหลืองมา ท่านก็เอาผ้าเหลือง ไปซักออกให้เป็นขาวให้บิดามารดาในส่วนตัวไม่ใช่ของสงฆ์ บิดามารดาไม่มีน้ำท่านก็ไปตักมาให้ หาบไม่ได้ท่านก็หิ้วเอาหิ้วไม่ได้ท่านก็คอนเอา ฟืนไม่มีท่านก็เอามาให้ฟันฟืนเป็นไม่ได้ท่านก็เอาฟืนตาย ปฏิบัติมารดาบิดาอยู่อย่างนั้น ภิกษุทั้งหลาย ยกโทษไปฟ้อง ว่าบวชเลี้ยงบิดามารดา พระบรมศาสดา ก็รับฟ้อง เออตอนเย็น เราจะตีระฆังให้พระสงฆ์มาประชุมดอก ท่านบอกกับโจทย์อย่างนั้น พอถึงตอนเวลาเย็น ก็ตีระฆัง ให้สงฆ์มาประชุมแล้วก็ไต่สวนเป็นทำเป็นพิธีไต่สวนพระภิกษุองค์ที่ถูกฟ้อง ได้ยิน พระภิกษุทั้งหลายมาฟ้องเราตถาคตว่า เธอปฏิบัติบิดามารดา ด้วยการให้อามิสทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการตลอดถึงตักน้ำหรือหาฟืน จริงไหม จริงพระเจ้าข้า ถ้าหากว่ามันผิดกับผมก็จะเว้น ถ้าหากว่ามันถูกก็จะดำรงทรงไว้ ก็ไม่เหลือวิสัยของสงฆ์และพระองค์เหมือนกัน เธอเห็นเป็นยังไงเธอถึงทำอย่างนั้น เห็นว่าบิดามารดานี้ ได้เลี้ยงมามีพระเดชพระคุณมาก แม้ เวลาอยู่ในท้องขององค์ท่าน ท่านก็ทนลำบากเหลือเกิน นอนก็ลำบากนั่งก็ลำบากไปอุจจาระปัสสาวะลำบากทั้งนั้น สารพัดวัดเหวี่ยงเวลาจะคลอดออกมา บิดามารดาก็โสเป็นโสตายเสี่ยงบุญเสี่ยงกรรมไม่รู้ว่าจะตายหรือจะยัง ได้ลำบาก ทุกสิ่งทุกอย่าง เวลากระผมคลอดออกมาแล้ว พอคานเป็น บิดามารดา มือทำงานตาแลดูลูกเดี๋ยวลูกจะคานตก พอวิ่งเล่นเล่นตามถนนเป็น บิดามารดา ก็ตาสอดอยู่กับลูก เวลาลูกเจ็บป่วย บิดามารดาก็ป่วยจิตป่วยใจด้วย ของคาปากอยู่ถ้าลูกร้องให้ กิน ก็ได้คายออกให้ สารพัดวัดเหวี่ยง หิวข้าวก็ส่งข้าวหิวนมก็ส่งนม พยุงพยาวพยาบาลอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืน เห็นพระเดชพระคุณขององค์ท่านมาก ถึงแม้ว่าพระบรมศาสดาเป็นครูเอกในโลกก็จริงแต่ว่าบิดามารดาของกระผม เป็นบุพพาจารย์ได้สั่งสอนก่อน เมื่อเป็นดังนี้กระผมก็นึกถึงองค์ท่าน ไม่มีที่จะโต้เถียงเกี่ยงงอนและไม่มีที่จะโกหกพกลมอันใดกับองค์ท่าน เคารพนับถือมาก เคารพนับถือเหมือนกับพระบรมศาสดาเสมอกัน พระบรมศาสดาเป็นพระองค์เอก แต่ก็เป็นครูทีหลังของบิดามารดาของกระผม เพราะได้สั่งสอนทีหลัง ถ้าบิดามารดาของกระผมไม่เลี้ยงกระผมกระผมก็ไม่ได้มาบวชกับพระบรมศาสดาอีกด้วย ท่านท่านท่านเลี้ยงเป็นเรื่องของท่าน แต่ส่วนกับผมที่จะระลึกถึงขององค์ พระคุณขององค์ท่านก็ต้องเป็นเรื่องหนึ่งอีกมันเป็นคนละเรื่อง ถ้าจะมอบว่าเป็นหน้าที่ของท่านหน้าเดียวกับผมไม่ระลึกถึงพระคุณของท่านเลยกับผมก็คงผิด กับผมมีความเห็นอย่างนี้ จะถูกหรือผิดประการใด ขอทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเทินตลอดถึงคณะสงฆ์ พระบรมศาสดา นิ่งอยู่สักครู่ สักครู่เดียว ก้มหน้าลง เมื่อเงยหน้าขึ้นหลับตาพูด สาธุสาธุสาธุ คำสาธุอันนี้ จงบันดลดาล ให้ได้ยินถึงพรหมโลก ตลอดทั้งมนุษย์ทั่วทั้งไตรโลกธาตุพระบรมศาสดาอธิษฐานคำพูด จงฟังให้ดีภิกษุสงฆ์ ทั้งหลาย เราเกิดมาในภพใดชาติใด เราไม่ได้ทอดทิ้งบิดามารดาของเราเลย คุณของพระบิดาคุณของพระมารดาเปรียบเหมือนคุณของพระอรหันต์ ไม่ใช่คุณต่ำๆเป็นโลกุตระคุณ ผู้ใดประมาท จะบวชก็ดีจะอยู่ทางฆราวาสก็ดี เป็นคนอกตัญญู ทำมาหากินไม่ขึ้น ไปเกือบจะไม่รอดท่านพูดอย่างนั้น เราตถาคตเกิดมาในภพใดชาติใดไม่ได้ทิ้งบิดามารดาเลย ชาติเราเป็นนกแขก เราไปเก็บข้าว ที่ชาวนาเขาทำ ร่วงหล่น ที่เขาไม่ได้หวง คาบมาให้บิดามารดากิน ชาติเป็นนกแขก ทีนี้ ชาติเป็น ลิง เราได้หาหมากไม้ มาถวายบิดามารดาของเรา เราไม่ยอมกินก่อนเลยเรากินทีหลัง เราเป็นกระบือชาติเราเป็นกระบือ พอไปพบหญ้าที่ไหนอ่อนๆเราก็เดินวนเวียนคอยหาบิดามารดาของเรา รักษาหญ้าที่นั้นไว้ พอบิดามารดา ของเรามาถึงเราก็ให้อนัตสัญญาณให้ท่านมากิน ตลอดถึงเราเป็นมนุษย์ในชาติใดๆก็เหมือนกัน ตั้งแสนชาติล้านชาติ ก็ตามเราไม่เคยทิ้งบิดามารดาสักที เราเป็นสุวรรณสาม บิดามารดาของเราตาบอดเราก็เลี้ยงจนถึงท่านมรณภาพ เราไม่ทอดทิ้งเลย คุณของบิดามารดาเปรียบเหมือนคุณพระอรหันต์ ตลอดถึงชาติเป็นพระพุทธเจ้า เราก็ได้ไปเทศเอาพระมารดาของเราที่ชั้นดาวดึงส์ให้สำเร็จพระโสดาบัน พระสุทโธทนะซึ่งเป็นพระราชบิดาของเรา เราก็ได้ไปเทศท่านถึงพระอรหันต์พอท่านถึงพระอรหันต์แล้วก็ท่านก็สิ้นลมในขณะนั้น ท่านก็เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน พอสิ้นลมหายใจ ก็พร้อมกันกับสำเร็จพระอรหันต์ เราไม่ได้ประมาทคุณพระบิดามารดาสักชาติสักภพเลย ภิกษุทั้งหลายจงเอาเป็นเยี่ยงอย่างภิกษุองค์นี้ พวกคนหนูทั้งหลายจงจำไว้อันนี้ อย่าได้โกหกพกลมบิดามารดา อย่าได้บิดพลิ้ว ในทำการงานสิ่งไหนๆก็ตามให้เคารพนับถือ ที่นอนที่นั่งของบิดามารดาอย่าไปเหยียบไปย่ำ อย่าไปข้ามไปกาย ผ้าผ่อนท่อนสบายของบิดามารดาถ้าสกปรก หรือโสมม ไม่เป็นหน้าที่ของเราจะไปติเตียนท่านเป็นหน้าที่ของเราจะเอามาซักเอามาตาก เอามาเก็บมาทำให้สะอาดบิดามารดาของเราสกปรกมาก อย่างนี้ไม่ถูกก็เรานั่นเองสกปรกเพราะเป็นหน้าที่ของเราจะปฏิบัติองค์ท่าน เคารพนับถือ ท่านได้เลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านตอบพระบรมศาสดา ทำจิตธุระของท่าน เมื่อท่านสั่งสอนให้ทำกิจธุระอันใดก็ทำตามสติกำลังของเราไม่ต้องบิดพริ้ว ไม่ต้องโกหกพกลม เห็นก็ว่าเห็นไม่เห็นก็ว่าไม่เห็น ตอบโดยเคารพ โดยสัตย์ซื่อ บิดามารดาถึงจะดุจะด่าเราสักเพียงไหนก็ตาม ก็เหมือนช่างเหล็ก ช่างเหล็กที่ตีเหล็กจะตีค่อยหรือจะตีแรงก็ตามเขาก็ตีเพื่อให้มันเป็นมีดเป็นพร้าไม่ใช่จะตีทิ้ง บิดามารดา เมตตาสงสารเรามาก เรารักบิดามารดา ไม่กึ่งเสี้ยวเดียวของบิดามารดาที่ดุเรา ท่านได้เลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านตอบ ทำกิจธุระของท่าน ดำรงวงตระกูล ประพฤติตนให้เป็นคนควรรับทรัพย์มรดก ในสมัยรัชกาลที่หก มฤดกมีตัวทอหางยาว ดกก็ตัวดอชดา สมัยนี้มรดกเฉยๆ เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่าน เคารพบิดามารดาเหมือนพระ เคารพพระภิกษุสงฆ์ยังไงก็ต้องเคารพบิดามารดา จะเอาของกับบิดามารดา บิดามารดายื่นเอาของให้ก็ต้องรับสองมือ อย่าไปรับมือเดียว บิดามารดานั่งอยู่ เราอย่าไปเดินผ่านใกล้ๆเดินไกลๆเราจะเอาของให้บิดามารดาเมื่อองค์ท่าน นั่งอยู่ เราก็นั่งลงเสียก่อนจึงให้จะรับของกับองค์ท่านก็เหมือนกัน อย่าดึงกระชากมาเลยต้องรับโดยเคารพต้องให้โดยเคารพ ผู้ใดทำเช่นนั้นผู้นั้นเคารพพระอรหันต์ ผู้นั้นจะเจริญรุ่งเรือง จะเป็นคนดี มีศักดิ์ศรี จะทำมาหาเลี้ยงชีวิต ตลอดตัวไปจะรุ่งเรืองเหมือนพระจันทร์ในวันข้างขึ้น ในวันข้างขึ้นมันก็นับจะรุ่งเรืองไปจนถึงวันเพ็ญ ถ้ามิฉะนั้นแล้วจะตรงกันข้าม จะเหมือนพระจันทร์ในวันข้างแรม นับวันจะสูญ สิ้นไป เรื่องเคารพบิดามารดา เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มาตาปิตา จะโอระสัง มาตาปิตาจะพรหมนา มารดาเป็นพรหม ของบุตร มาตามารดาบิดามารดา เป็นผู้ปกครองโอรส มาตาปิตาจะพรหมนา เป็นพราหมณ์ เป็นผู้ที่ควรเคารพ พราหมณ์ก็คือผู้ที่ควรเคารพ มาตาปิตุปัฏฐานะ ควรอุปถากบิดามารดา เอตมังคณมุตตมังจึงเป็นมงคลอันอุดมดีของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลผู้ใดเคารพบิดามารดา บุคคลผู้นั้นก็เคารพพระพุทธศาสนาก็มีความหมายอันเดียวกัน คุณของบิดามารดาปู่ย่าตาทวดหรือคุณท่านผู้มีคุณ ก็รวมกันอยู่ เหมือนแกงหม้อใหญ่ๆนั่น รวมกันอยู่ทั้งผักทั้งอะไรต่ออะไร ไม่ขัดข้องกัน ถ้าคนไหน คุณหนูคนไหนประมาทบิดามารดา ก็ดี หรือโกหกพกลมก็ดี หรือใช้ทางอื่นให้ไปทางอื่นก็ดีให้กลับตัวเสีย เดี๋ยวมันจะติดนิสัย ความเคารพนับถือความยำเกรงมีเท่าใดให้ลงทุนลงต่างแข่งกัน แข่งความดีกันไม่เป็นไรหรอก อย่าเอาความชั่วมาแข่งกัน มนุษย์ของเราแข่งกันด้วยความดี ต่างคนก็ต่างจะเจริญขึ้นถ้าแข่งเอาความชั่วมา มาแข่งกันก็ต่างคนต่างจะต่ำลง ไม้อ่อนมันดัดง่าย ถ้าใหญ่โตหัวฐานมาแล้ว สั่งสอนลำบาก เด็กขนาดนี้กำลังสั่งสอนง่าย ให้จำไว้ บิดาของเรามารดาของเรา เป็นผู้เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นหัวจักรอันดีของพวกเราแล้ว เราเกิดมาพบบิดามารดาที่ไม่เป็นสัมมาทิฏฐิก็เป็นบุญของพวกเราอันหนึ่งแล้ว เป็นบุญอันล้นเกล้าแล้ว ถ้าหากว่าเราเกิดมาพบบิดามารดาที่ไม่ถือพระพุทธศาสนา ทีนี้ ท่านจะฝึกปรือเราไปยังไงอีกเราก็จะนับวันจะตกต่ำอีกเหมือนกันบิดามารดาของเราก็จะตกต่ำ เมื่อบิดามารดาของเราไปในทางที่ชอบ ทอดสะพานให้พวกเราแล้ว พวกเราก็ต้องจำไว้ ต้องเป็นผู้ที่เคารพนับถือ มีโบราณ ท่านกล่าวไว้ว่า บุตร ไม่เลี้ยงบิดามารดาก็กล่าวคำเป็นคาถาด่าลูกชายว่า เลี้ยงบุตรสุดนี้น้อยนัก ไม่ทำไม่แทนมือพ่อได้เหมือนใจหมาย คุณไม่เท้าพ่อนี้มีมากมาย ได้ค้ำกายย่างย่องจ้องจุดจุน จะเดินทางไปข้างไหนไกลสถาน เพื่อพบผ่านสัตว์ร้ายจะวายวุ่น ไม้เท้าปัดวัดเวียงไปตามบุญ คงมีคุณกว่าลูกที่ละเลย เช่นเขาพูดเจรจากันว่ากันกันเกลื่อน เหมือนลูกเช่นลูกขี้กากูเจ้าข้าเอ๋ย กล่าวคาถาด่าลูกชาย ลูกชายไม่เลี้ยง ไม่ดูแล เทียบกับไม้เท้าที่เท่าไปมา ดีกว่า ได้ข้ามกายย่างย่องจ้องจุดจุนจะเดินทางไปข้างไหนไกลสถาน เมื่อพบพานสัตว์ร้ายจะวายวุ่น ไม้เท้าปัดวัดเวียงไปตามบุญ คงมีคุณกว่าลูกที่ละทิ้งละเลย พวกเราอยากให้เป็นอย่างนั้น ต้องจำไว้ ข้อนี้เป็นข้อสำคัญมาก ยากจะมีผู้เล่าให้ฟังเพราะไปเล่าอันอื่นกันไปเสียหมด มีในธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา การพัฒนาตัวเอง มันไม่มีเรื่องเฉพาะเท่านั้นมันยังมีเรื่องอีกอโข ถ้าเรายังท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร ยังไม่หลุดไม่พ้นไปจำเป็นก็ต้องจะได้พัฒนาตนอยู่เสมอๆพัฒนาตนก็คือพัฒนาจิตใจพัฒนาพัฒนาความประพฤติ พัฒนาด้านธรรมาหาเลี้ยงชีวิตโดยทางที่ชอบ พัฒนาด้านศีลธรรมเข้าในจิตในใจอีกมันหลายพัฒนา จะพัฒนาแต่หากิน หาถ่ายเฉยๆก็ยังไม่พอเพราะไม่สมฐานะ สมบัติของมนุษย์ สมบัติของมนุษย์ ต้องมีทั้ง สิ่งของ ที่จะกินจะใช้เป็นเวลา ของชีวิตเป็นเวลา ของสังขาร สำหรับบูรณะ ชีวิต ไปประจำวันจะเกียจคร้านก็ไม่ได้และจะหาในทางที่ไม่ชอบก็ไม่ถูก สิ่งไหนที่ปีนเกลียว ของธรรมะสิ่งนั้นก็ไม่ควร ทีนี้ยังมีอีกด้านจิตใจ ก็ต้องมีธรรมะก็ต้องมีศีลธรรม เป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องรักษา โคกระบือเขาล้อมรั้ว มันก็ฟัง มนุษย์ของเราจะเอาอะไรมาล้อมมันก็ไม่ฟังถ้าไม่เอาธรรมะมาล้อม ถ้าไม่อยู่ในขอบเขตธรรมะ ก็ไม่มีอะไรจะมีรั้วของมนุษย์ มนุษย์ที่ไม่มีธรรมะไม่มีคุณของบิดามารดาไม่มีคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจ ก็คือมนุษย์ที่ไม่มีรั้ว ก็คือมนุษย์ที่ไม่มีขอบเขต มนุษย์ไม่มีวิชา เป็นที่พึ่งของตน เป็นมนุษย์อาภัพ เป็นมนุษย์แต่ร่างกายจิตใจเป็นสัตว์ดิรัจฉานไปเสีย เรามีอิสระจะสร้างความดีใส่ตนใส่ใจ เราไม่มีอิสระ จะสร้างความชั่ว คนเรามีอิสระทุกๆคน แต่ว่าเราจะมีอิสระไปในทางดีจะพยายามทำ ถึงเราไม่ดีก็ตาม เราไม่ดีนั่นแหละเราจะพยายามประพฤติให้ดี ไม่มีใครดีมาแต่ใน ในท้องของมารดาดอก พระบรมศาสดาก็เหมือนกัน เกิดมาเป็นมนุษย์ท่านก็มาหัดเอาเหมือนกัน แต่ก่อนท่านก็เป็นปุถุชนคนหนา พระอริยเจ้าพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ท่านเหล่านี้ก็ออกไปจากปุถุชนคนหนาทั้งนั้น เพราะพยายามปีนป่ายขึ้นกิ้งคกขึ้นภูเขาฝนทั้งให้เป็นเข็ม คนเราก็มีทั้งผิดทั้งถูก แต่เมื่อรู้จักว่าสิ่งใดผิดสิ่งนั้นก็เป็นครูสอนเราไม่ทำอีก เมื่อรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งนั้นก็เป็นครูสอนเราจะได้รักษาไว้ใครๆก็เหมือนกัน ความเพียรในทางพระพุทธศาสนา มันมีอยู่สี่อย่าง สังวรประทาน เพียรมาระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน ปหานประทานเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ภาวนาประทาน เพียรให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน อนุรักขณาประทานเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมไป ความเพียรสี่อย่างนี้เป็นความเพียรชอบ ควรประกอบให้มีในตน เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เรายังไม่พ้นทุกข์ในวัฏสงสารยังไม่ถึงพระอรหันต์ ก็จำเป็นต้องพัฒนาจิตพัฒนาใจพัฒนาความประพฤติ จะขาดไม่ได้จะนอนใจก็ไม่เป็น ถึงพระอรหันต์ตราบใดจึงจะหยุดพัฒนา พระอรหันต์จบพัฒนาแล้ว เพราะท่านพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร เรามีหน้าที่พัฒนาตัวเรา จิตใจ และความประพฤติ ให้อยู่ในวงเขตของศีลธรรม ถ้าหากว่า เราเป็นคนไม่ดี เราก็บาป ทำให้บิดามารดาปู่ย่าตาทวดเป็นห่วง เออลมพัด ตื่นไหม สะดุ้งไหม
สองตัวเจ้าค่ะ
ตกใจเลย เรามีหน้าที่ จะสร้างตัวเอง ให้ดีขึ้น ในทางบริสุทธิ์ ด้านครองชีพด้านธรรมะ เป็นคู่กันไป ถ้าเรามัวจะสร้างแต่การครองชีพด้านธรรมะไม่สร้างเสียแล้ว บางทีเราสิ้นลมปราณไป เราก็ไม่มีที่พึ่งเหตุฉะนั้นเราจึงสร้างธรรมะเข้าในจิตในใจของเรา คือกุศลผลบุญที่เราทำ ไปเป็นคู่คู่กันกับอายุและชีวิต เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าการมรณภาพ ไม่นิยมว่าเฒ่าว่าแก่ ป่าช้าของเด็กก็มี ป่าช้าของผู้อยู่ในท้องก็มี ป่าช้าของคนแก่ก็มี เพราะคนเกิดอยู่ทุกวัย มีคนอยู่ทุกวัยก็มีคนแก่อยู่ทุกวัยก็มีคนเจ็บอยู่ทุกวัยก็มีคนตายอยู่ทุกวัย ถ้าเราจะแก่ จะชราแล้วจึงจะสร้างกุศลผลบุญบางทีเราไม่ทันแก่ทันชรา อยู่ในระหว่างปฐมวัย สิ้นลมหายใจไปเสีย เราก็ เปล่าไม่มีประโยชน์เลย คล้ายๆกับเรา เข้าไปในเมืองไม่มีสตางค์ก็ไม่ได้กินขนมของเขา เป็นผู้อดอยากทีนี้ ท่านใดก็ดีเราต้องทำเป็นคู่คู่กันไป จิตใจของเราสร้างกุศลผลบุญลงเท่าใด มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นเครื่องอยู่ มีคุณบิดามารดาเป็นเครื่องนับถือ จิตใจของเราก็นับวันสูงขึ้นเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ ถ้าจิตใจของเราห่างเหิน จากคุณบิดามารดาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และคุณทานศีลภาวนาอันใดอันหนึ่งก็ดี ก็นับวันจะต่ำลง ความประพฤติของเราก็นับวันจะต่ำลงเราก็ไม่มีที่พึ่ง ก็มีแต่ความชั่วจะมาเป็นที่พึ่งของเรา ไม่มีความดีมาเป็นที่พึ่ง เราจับไฟก็มีแต่ความร้อนมาเป็นที่พึ่ง เราเว้นจากไฟ ก็ไม่ร้อน ชั้นใดก็ดีเมื่อเราทำดี ความดีนั่นไปอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ที่ใจของเรา เราทำชั่วความชั่วไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ใจของเรา เรานึกมาเห็นเวลาไหนมัน ก็เดือดร้อนตามส่วนควรค่าที่เราทำน้อยและมากเมื่อเราเราเราทำไม่ดี ตอนไหนที่เราทำดี เราระลึกมาถึงมา ทีใดๆขณะใดจิตใจของเราก็เยือกเย็นสบาย เป็นที่อุ่นอกอุ่นใจเป็นเครื่องอบอุ่นของตน ความชั่วเป็นเครื่องทำตนให้เดือดร้อน ไม่เป็นเครื่องที่ทำตนให้อบอุ่นไม่ทำใจให้อบอุ่นได้ ฉะนั้นเราจึงพยายามทำความดีใส่จิตใส่ใจของตนใส่ความประพฤติของตน ความดีเราทำไว้มันก็ไม่รู้สูญหรอก ไปไหนก็ไม่ได้หามได้หิ้ว เพราะความดีมีในขันธสันดานแล้วเอาออกใช้ที่ไหน ก็ได้ทั้งนั้นไม่ได้หามไม่ได้หิ้ว เพราะอยู่ในมโนภาพของเรา ทำบุญแล้วไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่ใจของเรา ทำบาปแล้วไปอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ที่ใจของเราเพราะใจของเราเป็นผู้สร้างขึ้น เพราะใจของเราเป็นผู้ทำ เราอย่าเข้าใจว่าบุญอยู่ที่ไหนบาปอยู่ที่ไหนบุญก็อยู่ที่ใจบาปก็อยู่ที่ใจถ้าเรา เราทำให้เกิดบุญก็บุญเราทำให้เกิดบุญก็คือสุจริตก็คือความดีนั่นเอง ก็คือคนว่าง่ายสอนง่ายนั่นเองก็คือคนไม่โกหกพกลมนั่นเองก็คือคนเคารพบิดามารดานั่นเอง ปู่ย่าตายายนั่นเองผู้ว่าง่ายสอนง่ายนั่นเองคือบุญ ผู้ว่ายากสอนยากก็คือบาป ที่สำหรับพวกคุณหนูก็พอดีนะทีนี้ ต่อไปพวกผู้ใหญ่จะปรารภอะไรอีกทีนี้
สาธุสาธุ
พวกคุณหนูพอดีแล้วขณะนี้ ถ้าพวกคุณหนูเหนื่อย จะลงไปนอนก่อนเสียพากันเป็นพวกพวกไปก็ได้เนอะไป ไปนอนก่อนพวกผู้ใหญ่เสียไปพักเสีย เหนื่อย มีไฟไหม อืม ไปก่อนพวกผู้ใหญ่เสีย หรือพวกชาวกรุงจะไปก็ไปเหนื่อย พวกกรุงพวกชาวกรุงหลายครั้งแล้วเหนื่อยพาลูกพาลูกๆหลานไปพักเสีย ไป
กราบหลวงปู่กันเลย
อืม ให้เหลือแต่พวกกาฬสินธุ์ที่มาใหม่นี่
กราบหลวงปู่กัน
อืม พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆเป็นสุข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  เป็นสุขเป็นสุขเป็นสุขพุทโธธัมโมสังโฆ อืม อืม พาลูกๆหลานๆไปพักเสีย อืม ไปพาลูกๆหลานๆไปพักเสียเดี๋ยวกลับไปกลับมาปีนขึ้นปีนลงก็เหนื่อยหลายครั้งแล้ววันนี้ อืม โธธัมโมสังโฆพากันภาวนาเนอะนอนภาวนาก็ได้เนอะ เออ นอนภาวนาเออ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ